นักเขียนบ้านนา ขอเสนอนิยายสั้นเรื่อง อุ้มรักนางโจร เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร และขอเชิญอุดหนุนผลงานเรื่องอื่นๆของชนภัทรได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ ตอนที่สาม หลังเลิกงาน อุสมากำลังยืนรอกลับบ้าน พร้อมคุณอุสาอยู่หน้าฝ่ายแม่บ้านเหมือนเช่นทุกวัน รอแล้วรอเล่า มองแม่บ้านคนอื่นๆทยอยกันเดินออกมาจากฝ่ายคนแล้วคนเล่า แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าแม่ของเธอจะเดินออกมาเลย มารอแม่เหรอหนูอุ่น แม่บ้านวัยปลายห้าสิบก้าวออกมาเป็นคนสุดท้ายของฝ่ายถามขึ้น ค่ะป้านอม เธอเรียกผู้สูงวัยกว่าอย่างสนิทสนม ด้วยรู้จักมักคุ้นกันมานานหลายปี เนื่องจากคุณประนอมเองก็เป็นพนักงานรุ่นแรกๆ ก่อนหน้าที่โรงแรมแพรทองจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับแม่ของเธอ และแม่ของเธอเองก็เป็นหัวหน้าฝ่ายที่คุณประนอมทำงานอยู่ด้วย ไม่ต้องรอหรอกหนู วันนี้พวกเราให้คนไปส่งอุสากลับบ้านแล้วล่ะจ้า อ้าว ทำไมล่ะคะ ถามออกไปทั้งที่รู้สึกใจคอไม่ดีว่าแม่จะไม่สบายมากหรือเปล่า ป้าเห็นอุสาไม่สบายนะ หน้าซีดเหลือเกิน ก็เลยไล่ไปหาหมอ แต่อุสาดื้อไม่ยอมไป บอกว่าจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านท่าเดียวเลย ป้าฝากเยี่ยมอุสาหน่อยละกันนะ ป้าจะรีบไปรับหลานที่โรงเรียนอนุบาลนะ วันนี้แม่มันติดงาน จ้า อุสมากับผู้มือขึ้นไหว้ผู้สูงวัยกว่า ประนอมยกมือขึ้นรับไหว้ แล้วก้าวฉับๆจากไป ครู่ต่อมาอุสมาก็พาตนเองมายืนรอรถประจำทางอยู่หน้าป้าย แหงนมองท้องฟ้าใกล้มืดเต็มที ใจประหวั่นไปถึงแม่ที่คงรอเธออยู่ที่บ้าน เมื่อเช้าดูแม่ไม่สบายหนักกว่าทุกวัน ไม่รู้ว่าป่านนี้แม่จะเป็นอย่างไรบ้าง ขณะนั้นมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล่นมาจอดเทียบตรงหน้าเธอ พร้อมกับเจ้าคนขี่ เอ่ยอู้อี้ผ่านหมวกกันน็อกแข่งกับเสียงเครื่องยนต์มาว่า กลับพร้อมพี่ไหมจ๊ะน้อง ไม่ล่ะ เธอถอยหลังออกห่างไปสองสามก้าว แม้เจ้าคนขี่จะไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกออก อุสมาก็จำได้แม่นว่า เขาคือโจ คนรักของพรสุดา เพื่อนร่วมงานในฝ่ายเดียวกันกับเธอนั่นเอง ขึ้นมาเถอะนะ น้องพรไม่ว่าหรอก ถึงพรจะไม่ว่า นายก็ไม่น่าจะเที่ยวชวนผู้หญิงคนอื่นซ้อนท้ายแบบนี้นะ นายไปเถอะ ฉันกลับเองได้ รถเมล์มาพอดี ขอตัวละ เธอพยายามรักษามารยาท ทั้งที่ไม่ชอบใจกับท่าทีของโจเอาเสียเลย ขณะที่รถเมล์เคลื่อนใกล้เข้ามา พร้อมกับผู้คนมากมายกรูกันขึ้นรถ ต่างเบียดเสียดยัดเยียดให้ตนเองขึ้นไปก่อน ทั้งที่บนรถก็มีคนยืนโหนราวเบียดเสียดกันอยู่แล้ว และผู้คนส่วนหนึ่งก็กำลังเบียดเสียดลงมาจากรถเช่นกัน ขณะที่อุสมากำลังจะก้าวขาขึ้นบันไดรถนั่นเอง จู่ๆผู้หญิงรุ่นคุณป้าคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาเบียดเธอโดยแรง ทำเอาอุสมาเสียหลัก และคงล้มหงายหลังหัวฟาดพื้นไปแล้ว หากว่าเธอยึดที่จับเอาไว้ไม่แน่นพอ ป้า มาเบียดกันได้ยังไง คนเกือบล้มแล้วเห็นไหม นี่หนู ที่บ้านไม่เคยสั่งเคยสอนหรอกเด้อว่าต้องรู้จักเสียสละให้คนแก่นะ ผู้หญิงรุ่นคุณป้าที่เพิ่งจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ป้าต่อว่าเสียงดัง เรียกสายตาของคนทั้งรถให้หันมาทางอุสมาเป็นตาเดียว ทำเอาอุสมาหน้าชา ความโกรธแล่นขึ้นมาเป็นริ้วๆ ป้าเองไม่ใช่เหรอ เป็นคนเบียดฉันน่ะ แก่ป่านนี้ ป้าน่าจะรู้นะว่าควรจะต่อคิว ไม่ใช่นึกอยากจะเบียดแซงคิวใครขึ้นมาก่อนก็ได้ ตาย ไร้มารยาทที่สุด ฉันจะมีมารยาทกับคนมีมารยาทเท่านั้นล่ะ แล้วฉันก็จะไม่ร่วมรถกับมนุษย์ป้าอย่างป้าด้วย ไปเลยลุง ฉันไม่ขึ้นแล้ว เธอตัดสินใจก้าวลงมารอรถเมล์คันใหม่ตรงป้ายเดิม พลางนึกก่นด่า ทำไมเธอถึงได้ซวยนักนะ ขณะจะกลับบ้านอยู่แล้ว ยังมาเจอมนุษย์ป้าแย่งขึ้นรถเมล์อีก ซวยชิบ เธอบ่นงุมงำ ในเวลาเดียวกับที่รถยนต์คันหรูสีดำมันปลาไปทั้งคัน แล่นมาจอดเทียบตรงหน้าเธอ เมื่อแรกนั้นอุสมาก็ไม่รู้หรอกว่าใครอยู่ในรถ และทำไมต้องจอดตรงหน้าเธอด้วย หากกระจกไฟฟ้าไม่เลื่อนลง เผยให้เห็นชายหนุ่มหน้าตาคุ้น นั่งประจำอยู่ตรงที่นั่งคนขับ ขึ้นมาสิ เขาเชื้อเชิญด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงชัดเจน ไม่น้อยไปกว่าเจ้าของภาษา ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรอรถเมล์คันใหม่ดีกว่า ขึ้นมาเถอะนะ จะมืดอยู่แล้วนะ ถ้าคุณไม่ห่วงตัวเองก็น่าจะห่วงคนที่รออยู่ที่บ้านบ้างนะ คำพูดของเขาทำให้เธอนึกถึงแม่ที่กำลังไม่สบาย เธอจึงพยักหน้าให้เขา และเปิดประตูก้าวขึ้นประจำที่นั่งข้างคนขับ คุณส่งฉันตรงปากซอยก็พอค่ะ รถคุณเข้าไม่ได้หรอก อุสมานึกถึงถนนคอนกรีตเล็กแคบ พอให้รถยนต์คันหนึ่งแล่นผ่านไปได้ ตัดผ่านห้องเช่าโกโรโกโสลึกเข้าไปในซอย และบ้านของเธอก็อยู่ท้ายซอย ยิ่งในยามโพล้เพล้เช่นนี้ คงเป็นเรื่องยากที่เขาจะขับรถเข้าไป และเธอก็เกรงใจเขาเกินกว่าจะให้เขาถอดรถเข้าไปเช่นกัน อืม ถ้าทางรถจะเข้าไปไม่ได้จริงๆ อย่างที่คุณว่าซะด้วยสิ เอาเป็นว่าผมจะเดินเข้าไปส่งคุณข้างในก็แล้วกันนะ อุสมาชะงักกับความต้องการของเขา ความขุ่นเคืองเมื่อเช้าดูเหมือนจะมลายไปจากใจสิ้น เพียงแค่รู้ว่าเขาปรารถนาดีกับเธอ แต่ ไม่ต้องแต่ จริงอยู่นี่อาจจะเป็นทางเข้าบ้านคุณ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรรับประกันไม่ใช่หรือว่าจะไม่เกิดอันตรายขึ้นกับคุณนะ ก็ใช่ค่ะ อุสมาพยักหน้ายอมรับ ก่อนจะเปิดประตูก้าวลงจากรถ รอกระทั่งชายหนุ่มแปลกหน้าพารถเข้าจอดข้างทางเรียบร้อย จึงเดินเข้าซอยมาพร้อมกับเขา แม้จะยังไม่ถึงสองทุ่มด้วยซ้ำ หากแสงสลัวจากเสาไฟข้างทางตรงปากซอย กับแสงไฟวับแวมลอดมาจากภายในบ้าน ก็ทำให้บรรยากาศดูเปลี่ยว น่ากลัวว่าจะเกิดอันตราย ดังนั้นในวันที่มีงานติดพันจนต้องกลับบ้านค่ำ อุสมาจึงมักจะขอให้มารดารอกลับพร้อมกัน และหากคุณอุสาติดธุระ และเธอต้องกลับบ้านเพียงลำพัง เธอก็จะเดินเข้าซอยอย่างกลัวๆกล้าๆ ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะมีชายหนุ่มแปลกหน้าอุตส่าห์เดินมาส่งอย่างวันนี้ บ้านที่เธออาศัยอยู่เพียงสองคนแม่ลูก เป็นบ้านหลังกระทัดรัดมาก เทียบไม่ได้เลยกับคฤหาสน์ของเขาที่โคเปนเฮเกน หรือบ้านไร่หลังงามน่าอยู่ที่โฮบิก ห่างจากตัวบ้านไปไม่กี่เมตร เป็นรั้วไม้ระแนง หากเจ้าของบ้านก็ยังปลูกกล้วยไม้ในกระถางใบเล็ก แขวนไว้บนรั้ว หน้าบ้านมีต้นวาสนาปลูกในกระถางวางอยู่ไม่ไกลจากประตูบ้าน แต่ก็ดูเหมือนไม่ช่วยให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย บ้านฉันไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมคะ เธอถามพลางควานหากุญแจบ้านในกระเป๋าสะพายใบย่อม ใช่ เขาตอบตามตรง ทั้งที่สายตายังคงกราดสำรวจไปทั่วบริเวณ ที่นี่เป็นบ้านคุณ หรือว่าคุณเช่าอยู่ล่ะ เช่าสิคะ ความจริงแม่มีบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ แต่มาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็แต่งงานกับพ่อ แม่ก็เลยไม่ได้กลับไปที่นั่นอีก แต่แม่ก็พาฉันกลับไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดเรื่อยๆนะคะ เธอเล่าเจ้าเจ้า แล้ว เขากำลังจะอ้าปากถามว่าบ้านเธออยู่ที่ไหน หากไม่ทันที่คำพูดนั้นจะหลุดจากปาก เสียงเหมือนวัตถุหนักๆหล่นลงพื้นก็ดังมาจากภายในบ้าน ในวินาทีเดียวกับประตูบานหนาเปิดผางออก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือ ร่างของแม่นอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นทางเดินระหว่างครัวกับห้องนั่งเล่น แม่ อุสมาร้องเสียงหลง ปราดเข้าไปเขย่าร่างแน่นิ่งนั้นแรงๆ น้ำตาเอ่ออาบสองแก้ม แรงสะอื้นพาให้ร่างเล็กสั่นสะท้าน แม่เป็นอะไร แม่ฟื้นสิจ้าแม่ ขณะที่คริสโตเฟอร์ก้าวเข้ามายืนข้างกายเธอ มือแข็งแรงเอื้อมแตะไหล่บางเบาๆ ผมว่าเรารีบพาแม่คุณไปโรงพยาบาลกันดีกว่านะ อุสมาหันมาทางเขาราวกับจะนึกขึ้นได้ว่ามีเขายืนอยู่ใกล้ๆ ก่อนจะพยักหน้าให้เขาทั้งน้ำตา ครู่ใหญ่ คริสโตเฟอร์ก็อุ้มคุณอุสามาวางบนเบาะหลัง ก่อนจะก้าวขึ้นประจำที่นั่งคนขับ ระหว่างออกรถก็โทรศัพท์ติดต่อคุณแพรทองไปด้วย ผมคงไม่ได้กลับไปทานข้าวพร้อมน้าแล้วนะครับ คือผมติดธุระนะครับ และผมจะเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกัน ครับ สวัสดีครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อมา เตียงเข็นที่มีคุณอุสานอนนิ่งอยู่ก็ถูกเข็นเข้าไปในห้องฉุกเฉิน เบื้องนอกจึงมีเพียงอุสมานั่งร้องไห้อยู่บนเก้าอี้ โดยมีคริสโตเฟอร์นั่งอยู่ข้างๆ เข้มแข็งเอาไว้นะคุณ แม่คุณจะต้องไม่เป็นอะไร อุสมาเงยหน้าขึ้นมามองเขาอย่างขอบคุณ อย่างน้อยในเวลาที่เธอไม่มีใครเช่นนี้ ก็ยังได้รับน้ำใจและความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าอย่างเขา ขอบคุณมากนะคะ น้ำเสียงหวานเจือสะอื้น ดวงหน้าสวยที่บัดนี้เปื้อนคราบน้ำตาของคนตรงหน้า ทำให้ชายหนุ่มเสียดายนักที่ไม่เคยพกผ้าเช็ดหน้า ไม่อย่างนั้นคงได้หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาส่งให้เธอเช็ดน้ำตาแล้ว เวลาของคนรอคอยเนิ่นนานราวชั่วกัน กว่าที่นายแพทย์วัยกลางคนจะผลักประตูก้าวออกมา แม่ฉันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ อุสมาก้าวเข้ามาหานายแพทย์ เอ่ยถามเร็วปรือ คนไข้มีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบครับ คนไข้จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด เพื่อระบายลิ่มเลือดที่ค้างอยู่ด่วนที่สุดครับ แล้วจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณสองแสนบาทครับ คำตอบของนายแพทย์วัยกลางคน พาให้อุสมาสัมผัสได้ถึงความหนักอึ้ง คล้ายมีใครสักคนเอาหินก้อนใหญ่มาถ่วงไว้ในใจ ลำพังเงินเก็บของเธอกับแม่รวมกัน ยังห่างไกลจากจำนวนที่นายแพทย์บอกมากมายนัก แล้วเธอจะไปหาเงินส่วนที่เหลือมาจากไหนกัน อุสมามองตัวเลขบนหน้าจอ แสดงผลการทำรายการบนตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยความทดท้อใจ เพราะต่อให้เธอถอนเงินทั้งของตนเองและของแม่ออกมาทั้งหมดบัญชี ก็ยังไม่พอจะจ่ายค่ารักษาพยาบาล ค่าห้องอยู่ดี จะทำยังไงดีเนี่ย เธอยกมือขึ้นกุมขมับ รู้สึกปวดศีรษะขึ้นมาเป็นริ้วๆ สายตาแลเห็นเพียงความมืดดำคอยท่าอยู่เบื้องหน้า เพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้เองที่เขาว่ากันว่า เข้าตาจนเป็นอย่างไร จะไปกู้เงินจากธนาคารก็คงไม่ได้ เพราะเธอไม่มีหลักประกันอะไรสักอย่าง ครั้นจะไปหยิบยืมเอากับคุณแพรทองก็ไม่แน่ว่า เธอจะให้หยิบยืมเงินจำนวนมากมายขนาดนั้นหรือไม่ ขณะเดียวกัน คริสโตเฟอร์มองหญิงสาวเจ้าของร่างเล็ก ยืนระบายลมหายใจเฮือกแล้วเฮือกเล่าอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม วินาทีนี้เขาไม่เข้าใจตนเองเลยว่าทำไมจึงอยากช่วยเหลือเธอให้พ้นปัญหาใหญ่นัก ทั้งๆที่เขาเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ สำหรับเธอ เงินสองแสนบาทอาจไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะหามาได้ แต่สำหรับเขาแล้ว เพียงไม่กี่นาที เงินจำนวนนั้นก็หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของเขาอย่างง่ายดาย จึงไม่ใช่ปัญหาอะไร หากว่าเขาจะสละเงินเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับเงินจำนวนมากมายที่เขามี เพื่อช่วยเหลือเธอในครั้งนี้ แต่เขาก็ไม่ใช่พ่อพระ ดังนั้นการให้ความช่วยเหลือจึงไม่ใช่การให้เงินเธอไปฟรีๆ อย่างน้อยที่สุด เธอก็จะต้องทำงานให้เขา จนกว่าจะครบจำนวนเงินที่เขาจะต้องเสียไป บอกตนเองเช่นนั้นแล้ว คริสโตเฟอร์ก็ก้าวเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเธอ